คนหิว ต้องย่างปลาไหมเนี่ย
ย่างแบบนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่ไอติม Channel นะคะ ทุกคนวันนี้ก็มาถ่ายพ่อครัวของเราอีกแล้วนะคะ เมนูของเราก็คือ เมนูนี้คนคิดมาตั้งแต่3 เดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งได้ฤกษ์ยามนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีพริกไทยดำนะคะ แล้วก็ผงหมักเนื้อนะคะ ซอสหอย แล้วก็ตามด้วย อะไรวะ ชูรส ใส่เยอะก็อร่อย
ใส่น้อยก็อร่อย
ใส่ใส่น้อย <laughs> ใส่น้อย ใส่เยอะก็ผมร่วง วันนี้เราจะมาทำสเต็กกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะพ่อครัวของเรามือตื้อๆแท้อะว่า
ไม่ใช่
พอดีแหละหมด
หอม
เราจะไม่ก่อไฟนะคะ ทุกคน เราจะไปเอาเตาของสาวนุ่นน้ำซิ่งมานะคะ แล้วมันจะสุกให้ไหมคือ เราจะทำแบบมีเดียมแรนะคะ ทุกคนสุกนอก ดิบใน
นอกกรอบใน
<laughs> นี่นะคะ ยั่วๆจ้า แต่เนื้อมันไม่ค่อยแดงอ่ะอุ้ยถ้าเป็นเนื้อวัวนะ ไหนดมดูก่อน พี่นิกบอกเนื้อหมูเนื้อหมูจริงๆ ที่แรกคิดว่าเนื้อวัวนะทุกคน เพราะว่ามันมีดีมาด้วยเนาะ นี่นะ ก็มูลค่านี้นะคะ เสี่ยนิกได้เอาตังค์จากนั้นไป100 บาทนะคะ ทุกคนก็ได้มาครึ่งโลหรือ1 โลอะหนักอยู่ แล้วก็ตามด้วยลีโอ3กระป๋องนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ไปทำหา ตอนนี้เจ๊ติมของเราก็นอนอยู่นะคะ ทุกคน ก็คือนอนตอนเย็นแล้ว นอนอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้
สเต็กมันนอก
อันนี้ใส่อะไรนี่ น้ำตาลนะคะ ตามด้วยผงนัวค่ะ
ในช้อน
เทโรดต้องช้อนดอก
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย
อันนี้มันมีอันที่ฉีกเหรอตัว
เอา
ไม่เดี๋ยวเรามาเปิดไฟในบ้านนะคะ ทุกคนมืดตื้อๆนี่นะคะ เพราะว่าอันนี้ต้องที่แรกตัวจะทำปลา เอาอะไรนะ มีไหมเนี่ย เหมือนเคยเห็นน่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้แกงผัดแล้ว มันหมดแล้วเพราะให้เอาอะไรนะ ดี ทัพพี เอามือคุเลคุเลโลด มีแต่อันนี้แหละมันหมดแล้ว ทำการคุเลอยู่นะคะ มันน้อยเกินไปแล้ว
แค่ท้าทาย
จ๋าตื่นแล้วนะ
เปิดไฟข้างนอกเหรอ
ตื่นแล้วนะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟก่อน ตื่นมาแล้ว